เมล็ดกาแฟที่ดีควรเป็นยังไง เมล็ดกาแฟที่ดีนะครับผมต้องบอกอย่างนี้เลยว่าเมล็ดกาแฟเนี่ยมันมีหลายพันธุ์นะครับเมล็ดกาแฟที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นเมล็ดกาแฟที่ขนาดใกล้เคียงกันนะครับไม่ลีบไม่หักไม่แตกไม่ฝ่อนะครับไม่โดนหนอนเจาะต้องเป็นเมล็ดที่แบบสวยๆเลยนะแล้วก็อย่างนะครับเมล็ดเขาก็จะมีความคลีนความแบบดูดีอ่ะเหมือนเนียนๆผิวเด็กอ่ะเออนึกออกไหมถ้าเป็นเมล็ดแบบนั้นนะครับจะทำให้รสชาติของกาแฟเวลาเราไปคั่วเนี่ย เวลาเราสกัดออกมานะครับรสชาติมันจะนิ่งมันจะเต็มประสิทธิภาพนะแต่ถ้าเกิดว่าเอาเมล็ดหักแตกเนี่ยเมล็ดตกเกรดพวกนี้ครับเอามาคั่วแล้วก็ blend พอกินได้ไหมกินได้ครับแต่รสชาติมันจะไม่นิ่งมันจะติด แบบปลาเล่มปลาเล่มหน่อยๆรสชาติมันจะไม่ขมนะส่วนใหญ่เขาก็เลยจะคัดเมล็ดพวกนี้ทิ้งนะครับผมที่พวกฝ่อพวกลีบนะออกไปนะครับทำให้รสชาติกาแฟมันเพี้ยนนะครับออกไปเนาะแต่ว่ามันก็จะมีบางบางที่นะเขาก็จะลดต้นทุนนะครับก็เอาเมล็ดกาแฟตกเกรดเนี่ยมา mix มา blend กันแต่แน่นอนเลยครับก็ถ้ารสชาติถ้าเรา blend ไม่เยอะเนี่ยมันก็จะลดต้นทุนได้นะแต่ถ้าเกิดว่ามา blend เยอะๆเนี่ยมันก็จะลดต้นทุนได้จริงแหละแต่ว่ารสชาติมันก็จะเพี้ยนนะครับฉะนั้นการที่จะบอกว่าเมล็ดกาแฟดีหรือไม่ดีนะครับมันดูกันที่เม็ดครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดคอมเมนต์ด่าอะไรกันมาก็ได้นะครับถ้าชอบมากๆก็กดโหลดคลิปนี้กันไปลงในไลน์กลุ่มหมู่บ้านกันไปเลยและมันก็มีคำถามที่ถามกันมาว่า